วันนี้พลินมีภารกิจพิเศษค่ะพลินได้รับเลือกเป็นหนึ่งในตัวแทนนางแบบเด็กในโครงการถ่ายแบบชุดไทยพระราชนิยมพลินเลือกแบบชุดไทยจักรีค่ะ การถ่ายแบบครั้งนี้นะคะ จัดโดยแบรนด์มารยาทค่ะ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงอนุรักษ์และเผยแพร่ความงดงามของผ้าไทย ให้เป็นที่รู้จักทั่วโลกค่ะ วันนี้พลินตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะพลินจะได้ใส่ชุดไทยจักรี
ชุดไทยจักรีเป็นชุดที่งดงามมากค่ะ ใช้ผ้ายกดิ้นทอห่มสไบเฉียง เปิดไหล่ข้างหนึ่ง เดิมใช้ในงานเลี้ยงรับรองแขกเมืองหรือในงานฉลองมงคล ทุกอย่างที่เห็นเกิดจากพระราชดำริของสมเด็จพระพันปีหลวงค่ะ ทรงตั้งใจให้คนไทยแต่งกายแบบไทยได้อย่างสง่างามในทุกโอกาส เพราะผ้าไทยไม่ใช่แค่เสื้อผ้า แต่คือเรื่องราว ความศรัทธา และความงดงามที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น